รายการ Petlover by jerhigh เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยนะคะ อย่าลืมพาน้องหมาน้องแมวมาชมด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะแพรวคณิตกุลนะคะ มาประจำเหมือนเดิมแล้วค่ะ กับ Petlover by jerhigh วันนี้เนี่ยนะคะ มากับเจ้าเจิดนะคะ พิธีกรร่วมของแพรว และวันนี้จะบอกว่ามีคนน่ะเขาเขียนจดหมาย จดหมายด้วยนะจ๊ะ <laughs> อีเมลแล้วกันนะ มาถามว่าทำไมมันถึงน่ารักขนาดนี้นะคะ ในแฟนเพจก็มาคอมเมนต์กันใหญ่ว่าเจ้าเจิดน่ารักขนาดนี้เป็นลูกเต้าเหล่าใครได้มาอย่างไรเขาก็เลยพามาดูค่ะ ที่นี่เลยค่ะ ชื่อว่า Dreamteam Kennel นะคะ เป็นบ้านเกิดของเจ้าเจ๋อ เราไปดูกันดีกว่าว่า ในนี้เนี่ยพ่อแม่เจ้าเจ๋อหรือว่าเพื่อนเจ้าเจ๋อมีเยอะเป็นขนาดไหน แล้วใครที่สนใจเกี่ยวกับปอมเมอเรเนียนฟังให้ดีนะคะ มีแบบรายละเอียดสำหรับคนที่อยากจะเลี้ยงปอมเมอเรเนียนเพียบค่ะ ไปดูพร้อมๆกันเลย เอาละค่ะ ตอนนี้พออยู่กับเฮียกำพลค่ะ แห่ง Dreamteam Kennel เย้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
น่ารักจังเลยตัวนี้ชื่ออะไรคะเนี่ย
โกไลออนฮะ
โกไลออนเขา
สิงโตทอง
สิงโตทอง
ครับครับ
คือชื่อของเขาเลยอาเฮียคะ Dreamteam Kennel เนี่ยเปิดมากี่ปีแล้วคะ
เปิดมาปีนี้ปียี่สิบฮะ
โอ้โหย
ชอบเป็นฟาร์มนะ
อายุเท่าหนูเลยอะ <laughs> เกือบเข้าเลขสามแล้ว
ฮะ ครับยี่สิบ
ยี่สิบปลายปลาย
แล้วแต่ว่าความจริงจำหน่ายมาก่อนนั้นหลายปี
อ่าคือแปลว่าอาเฮียเนี่ยตัวจริงเลยแหละเรื่องของสุนัขพันธุ์ปอมเมอเรเนียนนะคะ
ทำทำเล็กฮะ
Dreamteam Kennel เนี่ยเริ่มต้นมายังไงคะ
เริ่มต้นก็เลี้ยงสุนัขพันธุ์ใหญ่ก่อน
ค่ะ เลี้ยงสุนัขพันธุ์ใหญ่ก่อน
แล้วก็ตอนหลังพอย้ายมากรุงเทพก็ไม่มีสถานที่ก็เลยเปลี่ยนมาเลี้ยงพันธุ์เล็ก
เลี้ยงพันธุ์เล็กๆดีกว่า
ก็เลยเห็นปอมแล้วถูกใจ
ค่ะอ่ะจากนั้นเนี่ยพอเราเริ่มเอามาเลี้ยงแล้วไงต่อคะมันถึงเป็นเป็นเป็น Dreamteam Kennel ได้
เริ่มมีเยอะแล้วก็ไม่มีสถานที่ก็ต้องไปทำฟาร์ม
ค่ะ
ที่นครปฐมฮะ
ค่ะ แล้วจากนั้นก็คือเติบโตมาเรื่อยๆ
ครับ
เมื่อก่อนนี้เห็นว่าราคาของปอมเนี่ยที่เราจะเลี้ยงได้แพงมาก
ครับ
ใช่ไหมคะ
ฮะเรามีความรู้สึกว่าไม่เคยเจอพันธุ์ที่แพงขนาดนี้
อืม ประมาณราคาอยู่ที่
ก็ห้าหมื่นถึงแสนฮะ
ห้าหมื่นถึงแสนหนึ่ง
ครับ เดี๋ยวนอน
แล้วก็คือตรงนี้เนี่ย มีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่เราเพาะเนี่ยมีตรงนี้อยู่ไหมคะที่อยู่ในบ้านหลังนี้
อ๋อนี่เพียงแต่เปิดรับผสมบ้างแล้วก็
เปิดรับผสมบ้าง
สุนัขที่ สวยๆก็เอามาผสมที่นี่
อืม
ที่เกรดเกรดสูงถ้าเกรดธรรมดาก็ผสมที่นู่น
อ่า
ครับ
คือถ้า มีมีเกรดของมันแล้วก็มีสายพันธุ์ของมันด้วยใช่ไหมคะปอมเมอเรเนียนมีกี่สมีกี่สายอะคะ
ใช่ครับ มีสายอเมริกาญี่ปุ่นสายไต้หวันอ่าแล้วมีแคนาดาอีกแคนาดาก็จะเป็นสุนัขฮะ
แคนาดาด้วย แล้วหน้าเขาแตกต่างกันยังไงคะวิธีการดูอะคะแต่ละสายพันธุ์มีไหมคะ
ถ้าเป็นอเมริกาก็จะชอบสุนัขที่หน้าใหญ่ๆหน้าเขาก็เป็นรูปลิ่มอะแต่ว่าขาใหญ่ๆครับขนเยอะๆประมาณนั้น
ขาใหญ่ๆ อ๋อคือ คือถ้าขนเยอะๆฟูๆอันนี้คืออเมริกัน
ครับญี่ปุ่นก็จะเป็น พวกหวานแหววหน่อยเหมือนกับไต้หวันคล้ายๆกัน
อ่าอันนี้เจ้าเนี่ยคะเจ้าเจ๋อเนี่ย
ครับ นี่เป็นสายอเมริกา
เจ้าเจออินเตอร์นะเนี่ยอเมริกา เป็นอเมริกันนะแล้วเนี่ยค่ะอย่างน้องสิงโตทอง
นี่ก็ อเมริกาแคนาดา
อเมริกาแคนาดา
ครับ
เวลาเราอยากจะเลี้ยงสุนัขคือสักตัวหนึ่งแล้วก็ไปหาซื้อสุนัขเนี่ย วิธีการเลือกที่เราจะรู้ว่าสุนัขเนี้ยเวลาโตขึ้นแล้วอ่ะ จะดีจะสวยเราจะสังเกตจากอะไรได้บ้าง
ก่อนที่จะไปซื้อต้องดูว่า สุนัขที่เขาเล่นเนี่ยเขาเขาเป็น เล่นแบบประกวด
อืม
หรือเลี้ยงเล่น
ค่ะ
หรือเลี้ยงเพื่อจำหน่ายอย่างเดียว
ค่ะ
หรือบางคนก็ประกวดด้วยจำหน่ายด้วย
อ่ะแต่ว่าทีนี้ถ้าจัดว่าเป็นสุนัขที่สวย
ครับ
สมมติเอาไปประกวดแล้วผ่านจะต้องมีลักษณะยังไงคะ
ก็ควรจะ ลำตัวควรควรเป็นสแควร์ แล้วก็หน้าหน้าควรจะเป็นหน้าไม่สั้นและไม่ยาวเกินไป
หน้าไม่สั้นและไม่ยาวเกินไป
ครับ
ลำตัว square ที่บอกนี่เป็นยังไงคะ
สี่เหลี่ยมจัตุรัสลำตัวสี่เหลี่ยมจัตุรัส
ทำไมนี่กลมใช่
อย่างเงี้ยก็จัตุรัส
นี่ออกแนว อันนี้จัตุรัสเหรอคะ
ถ้าเกิดถ้าเวลาก็ยืนก็จะจัตุรัส
อ๋อหมายถึงยืนปุ๊บจะเป็นอย่างนี้
ครับยืนฮะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส
อ่าเข้าใจ แล้วก็ต่อจากนั้นปุ๊บ ก็มีเรื่องของเท้าเหรอคะหรืออะไร มีลำตัวเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส
ขาขาตรงตรง
เท้าตรงตรง
สี่สี่เท้า
ตรง
และการเคลื่อนไหวต้องเคลื่อนไหวได้ได้เบา
เคลื่อนไหวได้เบา ก็คือเดินเวลาเดินต้องดูลักษณะการเดินอะไรอย่างนี้ของเขาด้วยอะค่ะ
ครับ ครับ
อ๋อนี่คือเวลาถ้าเราจะประกวด
ครับ
แต่ถ้าเราจะสมมติเรื่องของขนล่ะคะ เกี่ยวไหมคะเวลาเขาจะ
ขนก็เกี่ยวฮะ
ขนมันจะมีลักษณะยังไง
ขนก็ต้องฟูฮะ
อย่างนี้
ครับ
เป็นต้น
ฮะ
แต่ประเด็นคืออยากจะรู้ว่ามันเกรดมันแบ่งยังไงแล้วก็มันมีกี่เกรดอะคะ
เกรดก็เป็นเกรด เลี้ยงเล่นธรรมดา
ค่ะ
แล้วก็ เกรด สวยงาม
ค่ะ
เกรดโชว์และเกรดประกวด
เราเกรดประกวด
ครับ
ที่แพรมานั่งอยู่ที่นี่เนี่ยรอบๆคือเป็นถ้วยรางวัลทั้งนั้นเลยอะ
ครับ
เพียบเลยนี่ได้มาทั้งหมดกี่รางวัลแล้วคะเนี่ย
เออเดี๋ยวนี้ก็ไม่ต่ำกว่า สองพันห้าร้อย รางวัลไม่ต่ำกว่านั้น
โอ้ ย แม่เจ้าประกวดมาแบบคือมีรางวัลไหนที่เราว่าแปลกสุดมีบ้างคะ
จำไม่ได้แล้วมีเยอะสารพัด
รางวัล มีสารพัดอย่าง
ที่ที่จัด ที่จัดเขาจัดกัน อ่าเมื่อสิบกว่าปีแล้วอะจัดกัน
อ่า ก็สนุกสนานมันเลยอ่ะ
อ่ารางวัลเป็นทุเรียนยังมี
โอ้ยตลกคือเพราะว่าที่เนี่ยได้รางวัลเยอะมากคือไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องความสวยงามของสุนัขเนี้ยเขาเลยถามว่าอะไรมีรางวัลอะไรแปลกๆบ้างพี่บอกว่า ไอเฮียบอกว่าได้รางวัลเป็นทุเรียนก็มีไอเฮียก็เลยกินไปหมดแล้วคงไม่ได้ตั้งอยู่ตรงนี้แล้วนะ <laughs> ตามนั้น สุนัขเนี่ยจริงๆแล้วเจ้าพันธุ์ปอมเมอเรเนียนเนี่ยมีทั้งหมดกี่สีอะคะเพราะเราเห็นมีทั้งสีปาร์ตี้สีขาวสีครีมสีน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยเต็มเลย
มีสารพัดสีฮะ
ดำ
สีดำแล้วก็สีเป็นลายลาย ลายเสือก็มี
ลายเสือคือหมายถึงว่าฟูๆอย่างเงี้ยแต่เป็นเสือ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 อย่างเงี้ยค่ะ
ครับเป็นลายเสือลายเสือ ครับ แล้วก็จะมีสองสีสามสี
ค่ะ
มีสี black and tan ดำทองอย่างนั้น
เป็นดำทองอะค่ะ
ครับ
ดำทองไม่เคยเห็นเลยอะแต่ตอนนี้เดี๋ยวไอเฮียจะพาแพรไปส่องดูค่ะว่ามีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แบบไหนยังไงมีสีที่พี่เฮียบอกว่าแปลกๆเนี่ยดำทองเนี่ยแพรจะพาไปดูค่ะ ไปเราไปดูอีกที่หนึ่ง
ครับ
กันที่นี่จะเป็นที่ที่มีทั้งแม่พันธุ์พ่อพันธุ์เลยเหรอคะ
ครับ
และที่บอกว่าจะพาพาไปดูเจ้าสีดำโกใช่ไหม
ครับ black and tan
เพียบเล
เชิญเลยฮะ
ย
เชิญเลยฮะเชิญ นี่ฮะ black and tan
นี่คือดำทองใช่ไหมคะ
ครับ
ดำแล้วก็มีทองตรงนี้เหรอคะ มีชิวาว่าด้วย
ที่ว่าขนยาวอันนี้
โอ้ย มีชิวาว่าด้วยคือนอกจากปอมเมอเรเนียนที่นี่มีชิวาว่าด้วย
ครับครับ
อันนี้ก็คือดำสนิทเลยโอ้โห และนี่ก็คือทั้งหมดปอมที่มีทั้งพ่อพันธุ์แล้วก็แม่พันธุ์ของที่นี่
อันนี้พ่อพันธุ์ล้วนๆนะ
พ่อพันธุ์เรา
แม่พันธุ์จะอยู่ที่ฟาร์ม
อ๋อจะอยู่ที่ฟาร์มที่บอกว่านครปฐมเลยทำไมต้องแยกกันอ่ะ
ครับครับ พอเป็นสัตว์ที่นี่แคบมันมีไว้มากไม่ได้
อ่าแล้วเดี๋ยวเราสลับกันบ้างไหมคะ
พอเป็น เวลาเป็นสัตว์ก็เอามาผสม ผสมเสร็จก็เอากลับไปเวลาท้องก็เอามาคลอดที่นี่
อ๋อมาคลอดที่นี่
นะคลอดที่นี่แล้วก็เลี้ยงลูกหมาที่นี่
แล้วก็กลับไป
แล้วก็อ่าพอ
วิ่งที่นู่นเพราะที่นู่นน่าจะมีพื้นที่เยอะใช่ไหมคะ
ที่นี่เยอะเยอะฮะที่นี่ไม่มีไม่เยอะ
อ่าแล้วสุนัขที่นี่ก็คือบางทีก็ไปที่นู่นบ้างอย่างเงี้ยเหรอคะสลับกัน
ครับครับ ครับ
โอเคดูเนื้อตรงนี้ดิ เมืองในหนึ่งศูนย์หนึ่งดัลเมเชียนป่ะที่เป็นคนที่ล่าหมา ที่สายโหดเจ๊โหดอ่ะ
โอเค
หยินหยางครับหยินหยาง
ไม่ดีแน่ ถ้าเขาต้องฝันสลายเพราะไขข้อเสื่อม jerhigh Flexi Fix มีกลูโคซามีนและคอนดรอยติน
ช่วยบำรุงกระดูกอ่อนและข้อต่อให้ดีขึ้นภายใน สอง สัปดาห์
jerhigh Flexi Fix
เอาละค่ะ ตอนนี้เนี่ยที่อยู่กับแพรข้างหลังนะคะกับอาเฮียเนี่ยก็คือเป็นลูกสุนัขทั้งนั้นเลย
ครับ
ก็เลยอยากให้อาเฮียเนี่ยสอนค่ะ ใครที่อยากจะเริ่มเลี้ยงปอมแล้วจะไปหามาเลี้ยงเนี่ย แล้วให้ดูว่าตั้งแต่เล็ก ๆ เลยว่าจะดูยังไงให้มันลักษณะสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าสุนัขที่ฟอร์มถึงอ่ะเขาจะไหล่เชิดๆแบบนี้แล้วตัวสั้นๆและและหน้าหน้าจะสวย
ค่ะ อ่า ตัวจะสั้นๆอย่างนี้ น่า
หน้าจะไม่ยาว
น่าจะไม่ยาว น่าจะแบบสั้นๆหน่อย
ครับหน้าสั้นๆหน่อยการยืนฮะการยืนก็ยืนสวย
ตัวนี้ใช่ไหมคะแล้วเนี่ยหางเขาจะจรดหัวที่บอกใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ หางตรงแล้วก็แข้งขาตรงทั้งหมด
หางตรง ทุกอย่างตรง
ครับ
ตั้งแต่เด็กอย่างเงี้ยค่ะ เราจะรู้ได้ไงว่าไหนเกรดประกวด เกรดธรรมดาที่ไว้เลี้ยง ดูจากอะไรได้บ้างอะคะเนี่ย ดูเหมือนกันหมดเลยเด็กๆ
ถ้า <coughs> เก็บประกวดส่วนมากตัวจะไม่ใหญ่
ตัวจะไม่ใหญ่
ฮะ
ตัวจะเล็กนี่กี่เดือนแล้วอะคะ
หน้าสั้น อันนี้ห้าสิบวันฮะ
ห้าสิบวันก็ตัวยังเล็กป่ะแล้วคือแล้วเราก็จะดูว่าเขาตัวเล็กหนึ่ง
ครับ ครับยังเล็ก หน้าก็จะสวยฮะ
หน้าจะเป็นอย่างนี้ที่สวยนี่คือเป็นยังไงอะคะ
ครับ อ่าคือขนก็ฟูแล้วหน้าเขาจะสั้นๆหน่อยเขาจะไม่ยาวมากลักษณะสุนัขที่เขาจะอุ้มเล่นหรือเลี้ยงเล่นเขาจะชอบแบบนี้
อ่า
แต่ถ้าถ้าจะเป็นระดับ ที่ประกวดกันบางทีเขาไม่เอาสั้นมากเขาจะเอาประมาณนี้
อ่าดูมีมีตึงขึ้นมานิดนึง
จะประมาณนี้
เหมือนเสริมดั้งมาหน่อย
ฮะ ฮะแต่ท้องท้องตลาดเขาจะชอบแบบหน้าสั้นๆ
อ๋อชอบให้หน้ากูด
แต่มาตรฐานหน้าควรจะประมาณนี้คือไม่สั้นและไม่ยาว
ๆดูกำลังพอดี
ครับกำลังพอดี
คุณวันสวัสดีค่ะ อ่า คุณวันเป็นลูกสาวใช่ไหมคะ
ครับ
อ่า คุณวันคะ นี่มาเมื่อกี้เห็นคุณวันกำลังแปลงฟุบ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 เลยคือ
อ๋อตัวนี้เหรอะคะตัวนี้
ตัวนี้ น้อง
น้องจะจะตัวใหญ่นิดนึงตัวนี้
นี่ตัวใหญ่แล้วเหรอคะเนี่ย
อ่า
จิ๋วจิ๋วตัวใหญ่กว่านี้เยอะเลย
อันนี้อายุคนละอายุอันนี้อันนี้สองเดือนนิดหน่อยเองแต่เขาตัวเขาจะไซส์ใหญ่
อายุเท่าไหร่ อ๋อ
หน้าจะยาวๆหน่อยหนึ่ง
อ๋อ
เกรดธรรมดา
เกรดธรรมดา ทำไมเขาถึงหาว่าหนูเป็นเกรดธรรมดาล่ะคะ
นี่ธรรมดา
คือยังไงอะคะทำไมเกรดธรรมดา
นี่เกรดแต่เกรดธรรมดาที่นี่ก็ถือว่าสวยแล้วนะเพราะว่าขาตรงค่ะเน้นขาตรงแล้วก็แต่ตัวไซส์ใหญ่หน่อยแล้วก็ขายถูกหน่อยไม่แพง
ค่ะ อ๋อคือคนเนี่ยถ้าจริงๆแล้วชอบตัวเล็กๆใช่ไหมล่ะ
ใช่ชอบตัวเล็ก
ก็ส่วนใหญ่คนอยากให้มันตัวเล็กตลอดไปก็คือเกรดเนี่ยก็อยู่เกี่ยวกับไซส์ด้วยในส่วนหนึ่ง
เกี่ยวกับไซส์แล้วก็ เกี่ยวกับฟอร์มด้วยถ้าถ้าถ้าเป็นอย่างนี้ก็
อันนี้เขาตัวใหญ่เหมือนกันนะ
ในในอายุที่ระดับอายุเท่าๆกัน
นี้ อันนี้คืออายุเท่ากันเหรอคะ
ค่ะสองเดือนกว่าแต่ว่าตัวนี้จะ
อุ้ย ตายแล้ว
ตัวจะสั้นกว่าแล้วก็จะฟอร์มจะดีกว่าด้วย
คุณวันคะมาเริ่มกันดีกว่าวิธีการดูลักษณะเจ้าตัวเล็กเนี่ยว่ามันเท่ระเบิดแค่ไหนสายพันธุ์นี้นี่ดียังไงอันนี้คือสายพันธุ์ประมาณประเทศอะไรคะเนี่ย
สายพันธุ์อเมริกาค่ะอย่างนี้
อเมริกา
ค่ะ วิธีการดูความสวยก็คือตัวต้องสั้น ตัวต้องสั้น
เนี่ยเวลายืนแล้วปุ๊บตัวสั้น
ตัวสั้นดูยังไงก็คือดูจาก ตำแหน่งขาขาหน้า
ค่ะ
ขาหน้าช่วงนี้ค่ะกับกับขาหลังตรงนี้
ค่ะ ขาหลัง มันจะสั้น
อ่าขาช่วงช่วงนี้ต้องสั้นแล้วก็ แล้วก็ไหล่ต้องสูงไหล่ก็คือช่วงเนี่ยช่วงนี้ค่ะ
ค่ะ
ขึ้นมาเนี่ย
สูงกว่าข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
หน้าเชิด ใช่ค่ะ
หน้าเชิด
หน้าเชิดพอพอเชิดขึ้นมาแล้วหัวจะจดหางพอดี
อ่า
ลักษณะที่ที่ดีนะคะ
ที่ดีค่ะ
แล้วก็ขาสี่ขาทั้งสองข้างนี้ต้องตรง
ค่ะ
ต้องยืนบนอุ้งเท้าแบบตรงเหมือนเหมือนเขย่งอะค่ะ
อ่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้จิ้วจิ๋ว
อ่า ถึงจะสวยยิ่งยิ่งแบบยิ่งเขย่งยิ่งเชิดยิ่งตึงยิ่งแบบสวยค่ะ
คือยิ่งเชิดเลิศยิ่งดี
ส่วนหน้าเนี่ย
อ่ะ
ก็ต้องเป็นหน้าสั้น
อ่า
จะจะหน้าใหญ่หน้าเล็กหน้าอะไรดูดูให้สั้นเข้าไว้ก็ก็ใช้ได้แล้ว
ดีที่สุด
ใช่ค่ะ
คือไม่ดูยาว
ใช่
ค่าเรียนโอ้ไม่ได้ค่าเรียน
วิธีการฝึกนะคะก็ อย่าเพิ่งให้น้องทานข้าวนะ ให้ตอนฝึกตอนหิวหิวอะค่ะอ่า ให้ให้เขารู้ว่าเออในมือเนี่ยมีอาหาร เนี่ยแล้วให้เขาตามมาอย่างเงี้ย ให้เขาตามมาเรื่อยๆ แล้วก็ค่อยๆเรียกเขาก่อน อย่าให้เขากัดสาย อ่าค่อยๆ อ่าเดินตามอาหารมา อย่างเงี้ยค่ะ ต้องอย่าไปดึงเขานะคะ เพราะว่าถ้าถ้าดึงนี่เขาจะไม่ไม่เข้าสายเขาจะไม่ยอมเข้าสายต้องให้เขาแบบรีแลกซ์ แบบปล่อยเขาเดินสบายๆก่อนแล้วก็ให้เขาตามมือ เขาพักก่อน ตอนหิวๆแล้วก็
นี่นะคะตอนนี้ก็จะคือมาดูถึงเรื่องของการเล็มขนแต่งขน
แปรงขน
ใช่ไหมคะ
อ่า
พี่วันทำได้ทุกอย่างเลยเหรอคะ
ทำได้ทุกอย่างค่ะ
อ่าตอนนี้ก็คือเจ้าเจ๋อกำลังจะถูกการทดลองเป็นครั้งแรกของการตัดขน
แล้วก็ ใช่ลุกขึ้น
ให้เขา
แปรง เนี่ยตั้งตั้งกรรไกรให้ขนานกับพื้นนะคะแล้วก็ตัด
เสร็จแล้ว
เสร็จละ
เอาเรามาถึงชิวาว่ากันมั่งขนยาวและขนสั้น
อ่า
พี่วันที่นี่นอกจากปอมเมอเรเนียนมีชิวาว่าด้วย
มีด้วย
แล้วชิวาว่าเนี่ยเขามีกี่สายอะพี่
ชื่อว่าก็มีสายญี่ปุ่นกับไต้หวัน
เขามีกี่สายพันธุ์ เหรอเราดูยังไงอะถึงจะรู้ว่าไหนไต้หวันไหนญี่ปุ่นนะพี่
ที่นิยมเล่นคือเอ่อสายสายญี่ปุ่น
มันจะเป็นยังไงอะคะ
หัวจะปั้นๆหน่อย
หัวป้านคือ
หัวจะเป็นเป็นแอปเปิลแล้วก็เป็นทรงปั้นๆจะจะไม่
อ๋อป้านป้าน
จะไม่โหนกขึ้นมามากอ่าอย่างนี้คือจะโหนกโหนก อ่าถ้าดูสังเกตโหนกโหนกก็จะจะเล่นสายไต้หวัน
อืม หัวโหนกหัวโหนกอย่างนี้
อ่า แล้วหัวโหนกโหนก
อ่าแต่อันนี้จะเป็นป้านๆแบนๆข้างบนเป็นแอปเปิลหน่อยใช่ไหมคะ
แล้วเป็นหัวแอปเปิลใช่ ใช่ใช่ค่ะคือของชื่อว่าคือต้องหัวแอปเปิลหัวใหญ่
ค่ะ ค่ะ
หัวใหญ่กว่าตัว
ทีนี้เนี่ยที่นี่เนี่ยมีชิวาว่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ทั้งหมดกี่ตัวคะ
ชื่อว่ามีประมาณห้าสิบกว่าตัว
ห้าสิบกว่าตัว ไม่แพ้ปอมเลยนะ
ไม่ไม่แพ้ไม่
เยอะมากเลยเหมือนกัน จำเป็นไหมจะต้องแบบขนยาวเหมือนกันหรือว่าขนสั้นเหมือนกันตอนเพาะพันธุ์
อ๋อ
หรือว่าขนยาวขนสั้นก็ได้
ถ้าถ้าเป็นถ้าจะให้ได้ขนยาวแท้จะต้องเป็นแบบพ่อพ่อยาวแท้แล้วก็แม่ยาวแท้
อ่าผสมกัน
อ่าลูกจะได้ ออกมายาวแท้
ยาวแท้
ใช่
ถ้ายาวไม่แท้ก็จะดูไม่ขนมันไม่สวยใช่ไหม
ขนจะใช่ขนจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ถ้าเอาแม่ขนสั้นพ่อขนยาวอะไรอย่างเงี้ยมันจะ
อืมแต่มันจะมีฟุกบ้างไหมแบบพ่อขนยาวแม่ขนยาวลูกออกมาขนสั้นมีปะ
ไม่มีค่ะ
<laughs>
<laughs> ต้องมันต้องยาว
อ๋อโอเค
นอกนอกจากว่าแม่ขนสั้นพ่อขนยาวอาจจะมีฟุก ลูกสั้นมา
อืม
Don't worry. Be happy.
โอ้ยมีปัญหาปวดข้อเหรอ นี่เลยเอาไว้กินเล่น เจอไฮเฟล็กซี่ฟิกซ์ มีกลูโคซามีนและคอนดรอยติน ช่วยบำรุงกระดูกอ่อนและข้อต่อให้ดีขึ้นภายในสองสัปดาห์ ลองหามาทานดูสิ เจอไฮเฟล็กซี่ฟิกซ์
เมื่อกี้เนี้ยแบบบอกออกมาแล้วว่าหน้าตาสั้นหน้าตายาวขาตรงเป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็หัวจะหลดหาง อันนี้ก็เป็นวิธีการดูของสุนัขนะคะ พอรับไปเลี้ยงแล้วเนี่ยค่ะ สิ่งที่เราต้องคำนึงถึงปอมเมอเรเนียนมีอะไรบ้างอะคะ
เอ่อเรื่องสุขภาพ
อืม
แล้วก็อาหาร
ส่วนใหญ่เขามีโรคประจำของเขาไหมคะปอมเมอเรเนียน
ก็มีโรคข้อกระดูกค่ะแล้วก็โรคเอ่อหลอดลมอะไรพวกเนี้ยค่ะ
ก็
อืม หลอดลม
ค่ะ
พอเลี้ยงไปสักพักหนึ่งพอหลังจากที่ห้าวัคซีนแล้วพอโตขึ้นไปสักพักหนึ่งอะค่ะ มันมีวัคซีนอะไรอีกไหมคะ
มีพิษสุนัขบ้า
ก็คือทุกทุกปีอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็กระตุ้น
อันนี้เขาฉีดกันทุกปี
กระตุ้นวัคซีนรวมทุกปี
อืม ก็คือไม่ได้ไม่ได้ดูแลยากไปกว่าสุนัขพันธุ์อื่นๆ
อ๋อแล้วก็มีถ่ายพยาธิ
อ่าก็เรื่อง
อ่าถ่ายพยาธิหนอนหัวใจอะไรอย่างเงี้ยก็ถ่ายทุกเดือนก็ได้
อันนี้ก็คือจำเป็นสำหรับสุนัขทุกสายพันธุ์อยู่แล้วเหมือนกันไม่จำเป็นต้องแค่ปอมเมอเรเนียนอย่างเดียวนะคะ
ใช่ค่ะใช่ ใช่
คือเราต้องให้อาหารอะไรอะคะกับลูกสุนัข
อาหารสำเร็จรูปก็จะ ที่ดีๆนะก็จะมีครบถ้วน วิตามินครบถ้วน
อ่า
อาหารเม็ดเกรดพรีเมียมนะคะอะไร
อาหารเม็ดเกรดพรีเมียม แล้วก็ผมสมมติถ้าจับเจ้าตัวนี้ไปปุ๊บยังเด็กอยู่เลยอย่างเงี้ย ควรกินอะไรอาหารเม็ด
อาหารเม็ดอย่างเดียวพอ
ต้องผสมน้ำปะคะ
ว่าอาหารเม็ดแช่น้ำค่ะ
อ่า ถ้าสมมติว่าเราจะรับสุนัขที่นี่ไปเลี้ยง ก็คือจะซื้อสุนัขจากที่นี่ไป ทั้งชิวาว่าทั้งปอมเลยนะคะ เราควรจะรับไปเลี้ยงเนี่ยตอนประมาณอายุเท่าไหร่
ประมาณห้าสิบวันนะคะห้าสิบวัน
ห้าสิบวัน
ก็วัคซีนเข็มแรกก็เอาไปได้เลย
วัคซีนเข็มแรกไปได้เลย
ต้องดูสุขภาพเขาด้วย วัคซีนสองเข็มถ้ายังไม่แข็งแรงก็ยังเอาไปไม่ได้ต้อง
คือทางเราจะดูอยู่แล้วทางทางคุณวันก็จะดูอยู่แล้ว
ใช่ต้องดูจะดูให้อยู่แล้ว
ทางฟาร์มจะดูว่าเออตัวเนี้ยได้หรือไม่ได้ยังไงใช่ไหมคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยหลังจากที่เอาไปเนี่ยก็ต้องให้วัคซีนกันไปต่อให้ครบเหมือนตามปกติเนาะทีนี้
ก็วัคซีนห้าโรค
ห้าโรคมีอะไรบ้างคะ
อ่า มีเอ่อหัดพาโวโคโรนาตับอักเสบ
ก็คือที่คุณหมอเขาจะจัดมาเป็นคอร์สให้เลย
แล้วก็โรค อ่าที่คุณหมอใช่ค่ะ
ถ้าสมมติว่าคนซื้อไปแล้วอยากจะเริ่มผสมพันธุ์แล้ว ควรต้องดูว่าเขาอายุเท่าไหร่ถึงจะไปผสมพันธุ์
ก็ถ้าถ้าตามมาตรฐานคือในจะทำ pedigree ได้ ต้อง ขั้นต่ำหนึ่งปี
อืม
ดูตามอายุใน pedigree
ขั้นต่ำหนึ่งปี
ครับ
ค่ะ ก็ไม่ควรจะหูถ้าเด็กกว่านั้นก็ไม่ไหวเนาะร่างกายเขายังไม่ได้แข็งแรง
คือเขาก็ไม่รับรองอยู่แล้วมัน
อืม
หนึ่งปีถือว่าเร็วแล้ว
คือต้องต้องหนึ่งปีขึ้นไปทั้งผู้ทั้งเมีย
pedigree ถึงเขาถึงจะรับรองด้วยใช่ไหมคะว่า
อ่าทั้งทั้งตัวผู้ทั้งตัวเมีย
สมสมาคมก็จะออก pedigree ให้
เออพูดถึงว่าเริ่มต้นของการผสมพันธุ์เนี่ยหนึ่งขวบขึ้นไปหนึ่งปีขึ้นไปแต่ให้สูงสูงสุดมีไหมคะ
ครับ
แบบตอนนี้เขาแก่เกินไปแล้วผสมพันธุ์ไม่ได้มีปะคะ pedigree ไม่รับ
ถ้าไม่ ส่วนมากจะ ประมาณสิบปีไม่เกินสิบสองปีอ่ะ
อ่าก็คือเต็มที่ของเขาแล้วแหละ
ครับ ครับ
อย่าอย่าทำหายนะ
ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเรารับจากที่นี่ไปเลี้ยงเนี่ย ที่นี่คือโดดเด่นกว่าที่อื่นยังไง แล้วก็มีรับประกันอะไรบ้าง
ที่นี่รับประกันสุขภาพแล้วก็รับประกันความสวยด้วย
ค่ะ อ่า
ถ้าเอ่อ โตมาไม่เกินหนึ่งปีเนี่ยมันกลายพันธุ์โย่งมาก็เราก็เปลี่ยนให้
อ่า คือถ้าโยงมาปุ๊บที่นี่เปลี่ยนให้เลย
อ่าแล้วก็ฟาร์มนี่เปิดตลอดค่ะยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยใช่
เพราะฉะนั้นสุนัขที่นี่ก็เหมือนกับคนหนึ่งในในครอบครัวของเราจะมีใครมารับไปเลี้ยงเนี่ยเราก็ต้องดูกันนิดนึงเหมือนกัน
ใช่แล้วก็ที่นี่รับฝากสุนัขด้วย
ใช่ไหม อ่า
ถ้าซื้อจากเราไปก็เอ่อเผื่อ
เอามาฝากได้ สมมุติว่าถ้าอยากจะฝากแล้วก็อยากจะสนใจเกี่ยวกับสุนัขต้องติดต่อทางไหนได้บ้างคะ
ก็มีทาง Facebook นะคะ Face เอ่อ
ค่ะ
เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอ่อ Dreamteam Pom แล้วก็มีเอ่อ ไอ จี Dream Team Pom
ค่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นให้ อืม โอเค
แล้วก็ มี ไลน์
ค่ะ
ไอ ดี ไลน์ ก็ Dreamteam Pom เติม S แล้วก็ ปอม ดอท บี เค เค
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับความน่ารักนะคะ ทั้งของปอมแล้วก็ชิวาว่าในวันนี้ที่แพรวพามา รู้จักกับ Dreamteam Kennel ค่ะ ขอบคุณนะเฮียนะคะ แล้วก็พี่วันมากค่ะ ที่พามาดูนะคะสุนัขน่ารักน่ารักแบบนี้แล้ว ยังให้ความรู้กับพวกเราอีกด้วยนะคะ ใครที่สนใจจะรับทั้งปอมแล้วก็ชิวาว่าไปเลี้ยงค่ะ ติดต่อมาที่นี่ได้เลยนะคะ Dreamteam Kennel ค่ะ วันนี้ไปก่อนนะ ถ้าใครอยากจะดูเทปย้อนหลังใน YouTube ได้เลย หรือว่าจะไปดูภาพสวยๆกับพวกเราหรือว่าเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงได้ที่ Facebook ค่ะ แล้วก็ Instagram Petlover by jerhigh วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แวะซื้อหมูย่างปิ้งแป๊บนึงได้ป่ะ
แถวนี้ก่อนลูกอ่ะ
เธอถ่าย
นี่ค่ะพี่วัน
อันอันนี้เจียวไข่เป็นไหมคะอ่านั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละได้ละได้ละอ่า